สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชมแวะเวียนมาที่พิพิธภัณฑ์เทพศรียันตรา บางเลน นะครับซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ท่านก็ได้จัดไว้ที่ แถวแถวลาดหลุมแก้วจังหวัด นครปฐมครับ เป็นอำเภอ บางเลนนะครับมีพื้นที่ที่จัดไว้ สวยงามนะครับนี่ก็ประดับประดาไฟที่สวยงามนะครับเป็นคาถา บูชาหลวงปู่ทวดนะครับ ตัวคาถาว่านะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา แคล้วคลาดปราศจากโพยภัยรับโชคลาภ สำเร็จกิจการงานทุกประการเทินนะครับนี่หลวงปู่ทวดนะครับซึ่งเป็นพระเถระ ที่เป็นพระเกจิดังอยู่ทางชายแดนไทยมาเลเซีย นะครับ แล้วก็จะมีการทำรูปเคารพของหลวงพ่อท่านไว้ เป็นที่ประดิษฐานเคารพสักการะกัน ใครได้รู้ได้เห็นแล้วก็เกิดศรัทธาเลื่อมใสก็เป็นเรื่องอัศจรรย์ครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็ทางช่องของเราก็ขอ นำเอาบทมนต์ของหลวง ปู่ทวดโพธิพระ เกจิอาจารย์ทางภาคใต้นะครับ มาสู่ท่านผู้ชม นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม อย่าลืมนะครับภาวนาตั้งนะโมสามจบนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควา นะครับจะแคล้วคลาดปราศจากโพยภัย มีโชคมีลาภสำเร็จการงานทุกประการนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับท่านผู้ชมครับพบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ